ครับพี่น้องอยู่บ้านเฮากับแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ค่ำแรกมากก็เอางัวเข้าคอกพี่น้องเอ้ย งัวแม่ลูกอ่อนครับ ฮินดูบราซิลครับ แต่ลูกเพิ่นผสมบราห์มันครับพี่น้อง โอ้โหเกลือหำอย่างดีพี่น้องเอ้ย กินดีกว่าคน ดูครับทุกคนวันนี้ณเดชน์มาเล่นด้วยครับ ว่าไงเจ้าณเดชน์โอ้โห
ตัวเฮ็ดเด้อ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาดู กบครับกบแม่พันธุ์ตัวใหญ่ครับ ตัวเท่าฝ่ามือเลยครับ
เด้ตัวนี้ยัง
วันนี้ โอ้ใหญ่ใหญ่มากเลยครับ วันนี้เราจะมาผัดเก็บเห็ดกบกินนะครับวันนี้เราจะทอดนะครับวันนี้ ก่อนที่เราจะกินทอดกบเดี๋ยวเราจะไปดูข้าวในทุ่งนาก่อนนะครับ วันนี้เราออกมาดู ผลการผลิตนะครับหลังจากที่เราหว่านข้าวนาปังไปแล้ว1สัปดาห์นะครับ เราก็ปล่อยน้ำออกให้แห้ง เพื่อให้มีความชื้น ผ่านไปประมาณอีก3อาทิตย์นะครับทุกคนข้าวก็จะ งอกขึ้นมาประมาณ10เซนนะครับทุกคนหลังจากนั้นเราก็ จะปล่อยน้ำเข้ามานะครับ ปล่อยน้ำเข้ามาหล่อเลี้ยงให้ต้นข้าวงอกงามขึ้น ผ่านไปอีกประมาณ1เดือนเราก็จะใส่ปุ๋ยยูเรียครับทุกคน เราติดตามรับชมครับ อีก1เดือน ตอนนี้กำลังปล่อยน้ำเข้ามา หล่อเลี้ยงให้ต้นข้าวงอกงามครับ เพิ่งมาเนี่ย คำแรกมากกับพี่น้องไอ้ กินกบกินเขียดกินปลาพี่น้อง วันนี้ก็สิทำ เมนูทอดกบ โอ้ยเจ้าณเดชน์ก็อยากมาทำด้วยครับ วันนี้อยากมาทอดกบนะครับเจ้าณเดชน์เนี่ยอยากทอดกบด้วยแล้ว
ทอดกบเหลือง
สุกแล้วพี่น้องเอ๋ย บัดนี้ฮะก็มา กับแกล้มบ้านเฮาเหรอ ดองยาครับ
<laughs>
ลองดูครับ
เหลืองอร่าม
เออ ต้องมี <coughs> นำแซ่บ
ครับ
โอ้ เดี๋ยวพี่น้องลองชิมเนี่ยพี่น้อง สุดยอด สุดยอด พี่น้องต้องกินกับตัวนี้นำได้พี่น้อง แนวแก้คาวพี่น้องเลยนะ กินแนวแก้คาวก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย หวานกบเหลืองอร่ามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย คักคักคัก โอ้ พี่น้อง